พระปิดตา หลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว พิมพ์ชลูด เป็นพระปิดตาที่โด่งดัง และดีทางด้านเมตตามหาลาภ หลวงปู่ยิ้มท่านได้สร้างไว้หลายเนื้อหลายพิมพ์ มีทั้งพิมพ์ใหญ่ ชลูดเล็ก ชลูดใหญ่ พิมพ์สังกัจจาย พุงป่องเล็กและพุงป่องใหญ่ พิมพ์แข้งหมอน พิมพ์แข้งซ้อน พิมพ์เข่าบ่วง พิมพ์โบราณ และพิมพ์อื่นๆอีกมากมาย มีทั้งเนื้อเหลืองนิยม เนื้อขาว เนื้อผงเทา เนื้อผงคุกรัก เนื้อผงธูป เนื้อขี้เป็ด เนื้อตะกั่ว และเนื้ออื่นๆ รวมทั้งจุ่มรักและคุกรัก หลวงปู่ยิ้มท่านได้ผสมเนื้อมวลสารอันเป็นมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ และมวลสารวัตถุอาถรรพ์ไว้อย่างมากมาย รวมถึงรังผึ้งใหญ่ ที่มาเกาะที่พระเกศของพระประธานในโบสถ์วัดหนองบัว ที่หลวงปู่ยิ้มท่านบอกกับโยมที่สนิทมากว่า ถ้าจะทำพระปิดตาที่มีพุทธคุณอันเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตามหานิยม ที่ดีที่สุด จะต้องมีส่วนผสมของรังผึ้งใหญ่นี้ ซึ่งในวันที่ 1 เมษายน 2442 หลวงปู่ยิ้มได้ทำพิธีขอรังผึ้งนั้น มาผสมกับมวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย เพื่อให้พระผงปิดตามหาลาภที่ดีเยี่ยมที่สุด ในระยะเวลาที่ท่านได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ช่วงปีพ.ศ. 2420 ถึง 2454 รวมระยะเวลาที่เป็นเจ้าอาวาสทั้งหมด 34 ปี ท่านได้สร้างพระปิดตาไว้หลายพิมพ์ และเครื่องรางของขลังอีกมากมาย โดยเฉพาะตะกรุดลูกอม ตะกรุดหัวใจโลกธาตุ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ วัตถุมงคลของพ่อเฒ่ายิ้มนั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง เข้าหูทั้งเจ้านายและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในบางกอก เจ้ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งโปรดวิชาไสยศาสตร์ได้มากราบขอเป็นลูกศิษย์และเรียนวิชา ท่านได้มีดหมอจากหลวงปู่ยิ้มไว้ใช้ประจำพระองค์หนึ่งเล่ม มีสรรพคุณปราบภูตผีปีศาจและปราบคนที่อยู่ยงคงกระพัน พระองค์ทรงนับถือหลวงปู่ยิ้มมาก ทั้งที่พระองค์เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่สุขวัดป่าคอมะขามเฒ่า และหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ศิษย์หลวงปู่ยิ้มมีชื่อเสียงโด่งดังทุกองค์ อาทิเช่น พระโสพลสมาจารย์ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว พระเทพมงคลลังสี หลวงพ่อดีวัดเหนือ พระกาญจนวัฒน์วิบูลย์ หลวงพ่อสอนวัดทุ่งลาดย่า พระโสพลสมณกิจ หลวงพ่อหังวัดเหนือ พระครูวัดสารโสพล หลวงพ่อดอกไม้วัดดอนเจดี พระราชมงคลวุฒาจารย์ หลวงปู่ใจวัดเสด็จ จังหวัดสมุทรสงคราม เล่ากันว่าได้รับความชมเชยจากท่านกว่าลูกศิษย์ท่านอื่นด้วย พระอธิการแช่มโสรสวัดจุฬามณี พระครูสกลวิสุทธิ์ หลวงพ่อเหมือนวัดกลางเหนือเป็นต้น หลวงปู่ยิ้มจันทโชติถึงแก่มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2453 สิริอายุได้ 66 ปี เมื่อท่านได้มรณภาพแล้ว ตำราวิชาต่างๆของท่านก็ได้ตกทอดมาสู่พระโสพลสมาจารย์ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว และท่านได้เป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่ยิ้มสืบต่อมา สำหรับพระปิดตาพิมพ์ใหญ่ที่ท่านชมอยู่นี่เป็นพิมพ์ชลูด ให้สังเกตความเก่าของเนื้อพระและรอยย่นขององค์พระ สำหรับพุทธคุณเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตามหานิยมแคล้วคลาดเป็นเยี่ยม คนในพื้นที่ต่างยอมรับประสบการณ์ของวัตถุมงคลของท่านเป็นอย่างมาก